รแท้ๆเขาทำมาให้มึงรักจนหัวปักหัวปั๊มแต่ถ้าไม่ได้ผลก็จะเอาให้มึงตายตกไปตามกัน อาจารย์ท่านให้ผมนั่งลงกลางห้ม แล้วก็เริ่มทำพิธีสวดถอนของ ทันทีที่ท่านเริ่มสวด ผมก็รู้สึกเหมือนมีเข็มนับพันเล่มทิ่มแทงไปทั่วร่าง ผมร้อนรุ่มทุรนทุรายเหมือนกำลังถูกไฟเผา ผมกรีดร้องออกมาสุดเสียง แต่มันไม่ใช่เสียงของผม มันเป็นเสียงทุ้มต่ำน่ากลัวที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ผมเริ่มพูดภาษาแปลกๆ ที่ผมไม่เคยรู้จักออกมา อาจารย์ท่านตะโกนลั่น มึงเป็นใคร ออกไปจากร่างมันเดี๋ยวนี้ แล้วร่างของผมก็สยะยิ้มออกมา มันเป็นของกู กูทำของใส่มันเอง ใครก็เอาจากกูไปไม่ได้ อาจารย์ท่านหยิบน้ำมนต์ขึ้นมาสาดใส่ร่างผม ผมรู้สึกเหมือนโดนน้ำกรด ผมดิ้นพล่านอย่างบ้าคลั่ง แล้วผมก็มองไปที่กระจกบานใหญ่ในห้องพิธี ภาพที่สะท้อนในกระจกไม่ใช่ตัวผม แต่เป็นร่างของชายแก่ชาวเขมรที่ผอมเกร็ง ผิวหนังดำคล้ำเต็มไปด้วยรอยสักอักขระ ดวงตาของเขาแดงก่ำจ้องมองมาที่ผมอย่างโกรธเกรี้ยว และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ข้างๆร่างของชายแก่คนนั้น มีร่างของเมย์ยืนร้องไห้อยู่ ที่ดูผอมโซและทุกข์ทรมานเหมือนถูกจองจำ ผมเพิ่งเข้าใจในวินาทีนั้นเองว่า เมย์คงจะเสียใจมากจนไปพึ่งมนต์ดำพวกนี้เพื่อจะเอาผมกลับคืนมา แต่สุดท้ายเธอก็ควบคุมมันไม่ได้ และวิญญาณของเธอก็คงถูกครูของมันจับไปเป็นทาสรับใช้ ในเมื่อมันไม่รักดี เสียงของอาจารย์เขมรดังออกมาจากปากผม มันก็ต้องอยู่กับกูและนางบำเรอของมันที่นี่ตลอดไป สิ้นเสียงนั้นร่างของผมก็กระตุกอย่างรุนแรงแล้วก็หมดสติไป ผมรอดมาได้ครับ แต่อาจารย์ที่ทำพิธีให้บอกว่าท่านทำได้แค่บรรเทา แต่ถอนมันออกไปไม่หมด เพราะของมันฝังลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของผม ทุกวันนี้ชีวิตที่เคยสวยหรูของผมพังทลายลงหมดแล้วครับ คู่หมั้นของผมรับเรื่องนี้ไม่ได้ และขอเลิกกับผมไป ผมต้องลาออกจากงานเพราะสุขภาพที่ย่ำแย่ ผมกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดกลัว ทุกคืนผมยังคงได้ยินเสียงกระซิบภาษาเขมร ยังคงได้กลิ่นเหม็นเน่าที่หาที่มาไม่ได้ และบางครั้งผมก็ยังเห็นร่างของเขากับเธอมายืนจ้องมองผมอยู่ที่ปลายเตียง ผมเพิ่งเข้าใจอย่างแท้จริงว่า บาปที่น่ากลัวที่สุด คือบาปที่เราก่อขึ้นกับหัวใจของคนที่รักเรา และผลของมันก็คือการต้องถูกจองจำอยู่กับความทุกข์ทรมานนี้ไปชั่วชีวิต ไม่ใช่แค่ผมคนเดียว แต่รวมถึงเมย์และเจ้าของที่แท้จริงของมนต์ดำบทนี้ ที่ยังคงรอวันที่จะมาทวงร่างของผมกลับไปเป็นของมันอย่างสมบูรณ์ ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้ครับ